เดินทางยังไงปฏิบัติยังไงกี่ปีมีครอบครัวยังไงอย่างเงี้ยมีงานอะไร
ค่ะ ชื่อแอลอายุสี่สิบสองปีค่ะ ก็
มีครอบครัวไหม
เริ่ม คะ
มีครอบครัวไหม
มีค่ะ มีครอบครัวแต่ไม่มีลูก
มีลูกไหม อ๋อ มีผัว
คือก่อนใช่ คือก่อนแต่ง
คนเดียว
ใช่คนเดียว คือก่อนแต่งก็บอกกันแล้วว่าเราจะไม่มีลูกนะ
แต่งกี่ปี
แต่งเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
อ๋อ
เป็นข้าราชการกรมศุลกากรค่ะอยู่ที่สนามบินค่ะใช่
อ๋ออยู่กรมศุล ที่สนามบินที่ไหน
สนามบินดอนเมืองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เนาะ
ยังทำอยู่ค่ะ บ้านก็อยู่ตรงดอนเมืองนั่นแหละค่ะ ใกล้กัน
อ๋ออืมอืมอืม
แต่จริงๆอ่ะเป็นคนต่างจังหวัด แต่มาอยู่กรุงเทพประมาณสิบกว่า
อันนี้ลางานมาเหรออ๋ออืมอืมอืม
ใช่หนูลางานมาค่ะ ค่ะ นั่นแหละ
แล้วสนใจยังไงปฏิบัติตั้งแต่ยังไง
ก็เริ่มสนใจปฏิบัติก็คืออยากสวดมนต์ให้เป็น เริ่มปีหกสาม ก็คือ หาในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยว่า เอ๊ะสวดมนต์ที่ถูกต้องมันยังไง ก็เลยไปเจอกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสอนกับการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ก็เลยมาอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วอาจารย์ไม่ไม่ใช่เป็นพระนะคะ เป็นฆราวาส
อืม
เขาสอนทำเกี่ยวกับให้รู้สึกตัวมีสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ยังเป็นขั้นแบบเราเริ่มต้นอยู่
อืมอืมอืม
ทีนี้
อืมอืม
พอเข้าปีปีที่แล้ว ปีหกหกห้า ก็เริ่มมามาเจอที่สถานปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ถ้ำผาบ่องอะค่ะ
อืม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 
อันนี้ท่านจะพาแบบปฏิบัติ
เอ่อท่านพระปองพระอาจารย์กิตติอะไรนะ
ใช่ค่ะ
กิตติอะไรนะไม่คุยกัน
มงคลกิจค่ะ
เออเออเอออ๋อ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาปฏิบัติทางทางนี้ก็คือ เอ่อภาวนาเจริญสติเนี่ยค่ะ
อืมอืม
อืมก็เลย
มามามาที่ถ้ำผาป่องแล้วเนาะมากี่ครั้งละ
ใช่ค่ะ โอ้ยเกือบสิบครั้งอะค่ะอืม
อ๋อ เหรออืม
ตั้งแต่เจอก็แบบมาตลอดเลย
แล้วอาจารย์มงคลก็ติดตามเราอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์มงคล
ค่ะ ใช่
จำชื่อถ้าไม่ได้มงคลอะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ ปีหกสามหกสี่หกห้า หกห้านี้เริ่มเริ่มจริงจังกับการปฏิบัติละ
อืมก็เพิ่งเริ่มจริงๆก็คือหกห้าอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงจุดนี้
อืมแล้วภาวนามายังไง
ณปัจจุบัน ภาวนาที่แรกก็จะเป็นพุทโธก่อน
อืม
พุทโธแล้วรู้สึกว่า มัน เหมือนเป็นภาระ หนูก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ลมหายใจอานาปานสติแทนค่ะ
อืม อืม
นั่นแหละค่ะ
แล้วตอนนี้เอาตอนนี้
ตอนนี้ก็คืออานาปานสติ
อานาปานสติ
แล้วก็ให้รู้สึก ปัจจุบันที่เรา
อืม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  แล้วที่ที่ผ่านมาเป็นยังไง
ที่ผ่านมามันก็
ตั้งแต่ฝึกอานาปานสติ
ฝึกมาทำให้เรามีสติในการทำงานรู้สึกตัวเร็วขึ้น
อืมอืม
บางทีมันกำลังจะมีความรู้สึกโกรธเนี่ย พอเรารู้สึกตัวปุ๊บเราไม่โกรธละ มันหายไปเลยนะคะ
อืมอืม อ่าแม่ครูต่อยอดให้เนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสมถะ
ค่ะ
เนาะ จริงๆในทุกขณะปัจจุบันเนาะ ถ้าความเป็นจริงของปรมัตถธรรมไม่สามารถแยกสมถะและวิปัสสนาออกจากกันได้เลย
ค่ะ อืมค่ะ
ด้วยซ้ำถ้าเราจะเข้าถึงสัจจะความเป็นจริงเนาะแต่ถ้าเราเริ่มอะไม่ผิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าผิด แต่ยังละกิเลสไม่ได้ มันเหมือนกับว่าเรารู้เท่าทันเรารู้เท่าทันอารมณ์หรือว่า ความคิดน้อยลงหรือราคะโทสะโมหะน้อยลง
ค่ะ
แล้วมันจะหมดไปเมื่อไหร่ มันจะสิ้นสิ้นไปเมื่อไหร่สิ้นความเห็นผิดเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
คือดับทุกข์ได้ตรงไหน
อืมค่ะ
คือทุกข์น้อยใช่แต่ยังไม่ได้ละกิเลส
ใช่
ความว่าละกิเลสคือการเห็นถูกต้อง
ค่ะ
เออแต่ตอนนี้เราแค่ รู้เท่าทันมันเนาะเออกดยาวเป็นกดสั้นหรือกดไม่เข้าไปเป็นมันเนี่ยแต่เรายังไม่ได้เห็นความเป็นจริงถูกไหมเออว่า
ค่ะ ค่ะ
ความโกรธมันก็เป็นธรรมดามันเป็นการทำงานของขันธ์ห้าตัวนี้เข้าสู่สัจธรรมหรือปรมัตถธรรม
ค่ะ ค่ะ
ปรมัตถธรรมเอาอีกคนนึงแล้วพูดทีเดียวเลยดีกว่ามะเนาะเพราะว่าจะได้เป็นธรรมอันเดียวกัน
อ่าได้ค่ะได้
จะได้อธิบายทีเดียว
ครับชื่อนัทครับอายุสามสิบสามปีครับไม่มีครอบครัวครับ
อืม อืม อืม
แต่ก็มีแฟนอยู่
อืมอืมอืม
ฮะแล้วก็เอ่อถ้า
สามสิบสาม
สามสิบสามครับแม่ ทำอาชีพ
สนใจตั้งแต่ปีไหน
เท่าพี่อ้อพี่แอลเลยครับประมาณปีหกสามเนาะ
เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นเป็นญะรู้จักกันในกลุ่มเนี่ยครับแม่ครับ
อ๋อ ในกลุ่มโลกทิพย์อะไรเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่ครับก็สนใจก็คือเริ่มจากสวดมนต์ก่อน สวดมนต์ก่อนแล้วก็เพิ่งจะเริ่มมาภาวนาจริงจังก็เมื่อ
อืม
เอ่อประมาณกลางกลางปีที่แล้วครับ
ทำไมถึงอยากภาวนากันถามก่อน
ทำไมถึงอยากภาวนาเหมือนมัน คือตอนแรกที่ที่มาภาวนา คือตั้งใจจะมากับพี่ๆเขาก่อนแล้วก็ไปเจอพระอาจารย์มงคลกิจอะครับท่านก็เลยเอ่ออธิบายเรื่องการภาวนาว่า
อืมอืม
ทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลย จากนั้นเราก็เลยทำมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ต่อเนื่องก็คือทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ประมาณนั้นครับ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วก็มาฟังแม่ครูมาฟังแม่ครูก็คือติดตามไลฟ์สด เกือบทุกไลฟ์สดอะครับแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
หลังๆก็เริ่ม เริ่ม เหมือนที่แม่บอกว่าไม่ต้องปฏิบัติแค่แค่เอ่อน้อมพระสัทธรรมเข้าไว้ในใจอะครับว่า
อืมอืม
เอ่อทุกสิ่งเกิดเป็นธรรมดาแล้วก็ดับเป็นธรรมดาครับแล้วก็รู้สึกตัวในขณะปัจจุบันอะไรเงี้ยครับแม่
อืมอืม อืม อืม
ก็ทำมาเรื่อยๆครับ
แล้วถ้าถ้าถ้าน้อมอยู่อย่างเงี้ย ใจมันปลงลงปล่อยวางไหม
มัน มันก็
มันคลายกำหนัดไม่ควรใช้ว่าคลายกำหนัดดีกว่านะคลายกำหนัดไหม
อ่าใช่ครับมันมันเบาขึ้นครับแต่ว่ามันก็ยังมีหลงไปกับอะไรอยู่เป็นเรื่อง
อ่า ก็ไม่เป็นไรแต่ถามว่ามันมันเบาขึ้นไหม
อ่ามันเบาขึ้นครับแม่
เออแต่ความเบานั้นเรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้นะมันก็เป็นแค่สังขารตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ให้รู้ว่าคือเมื่อถ้ามันมันถูกทางเนี่ยมันจะมีความรู้สึกคือ
ครับ ครับแม่
ไม่อยากให้หมายเนาะแต่ถ้าหมายว่าอย่างนี้ถูกก็ไม่ใช่แต่มันจะมีความรู้สึกเหมือนปลงปล่อยวางอะไรหรือว่าไถ่ถอนอะไรไปสักอย่าง
ครับ ครับ
แต่ในขณะนั้นน่ะมันไม่มีคำพูดหรืออะไรทั้งนั้นแหละเออมันจะไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วยังไงต่อ
ครับก็ก็ทำมาเรื่อยๆครับแต่ว่าอยู่บ้านมันก็จะมีแบบว่า
อืมอืม ทำงาน
เอ่อเอ่อ
ทำงาน
ทำฟาร์มนกครับแม่ฟาร์มฟาร์มนกแก้วมาคอครับ
ฟาร์ม เออไอ้แก้วพูดได้เหรอ
ใช่ตัวใหญ่ๆสีสวยๆครับแม่
อ๋อ อ๋อทำที่ไหน
ทำที่บ้านที่อุบลนะครับผม
อ๋ออยู่อุบล
ใช่แต่ว่าเอาไข่มาฟักที่กรุงเทพ
อ๋อ แล้วกรุงเทพเราทำที่ไหน
ทำที่ที่บ้านที่เอ่อสาทเอ่อแถวๆสะพานตากสินประมาณนะครับ
อยู่ในเป็นบ้านเราเองเหรอ
เป็นบ้านเลยครับ
ต้องมีพื้นที่สิ
ไม่ต้องมีครับเพราะว่ามันเป็นลูกนกอะครับแม่เราเอาไข่ไข่ที่ได้จากพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ อืม
มาฟักไข่ที่ที่กรุงเทพแล้วก็
อืม
ขายไปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อืม
รายได้ดีไหม
ดีเป็นช่วงๆครับ
อืมอืม
คือมันไม่ได้ไข่แบบ
ก็เป็นอาชีพอิสระเนาะ
ครับแม่ประมาณนั้นครับ
อืมอืมอืมได้อาชีพอิสระก็ดีอืมแล้ว
ฮะ
คือที่มานี่ยังไงกันตั้งใจว่า นี่มากี่วัน
มาคือวันที่
กับวัน
สิบเจ็ดเนาะ
กับ อ่ากับวันที่กับวันอาทิตย์ครับ
วันนี้วันอะไรเอ่ย
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสี่วัน
สี่วัน สี่สี่วันอืมอืม
ครับ ตั้งใจจะมาอยู่กับตัวเองจริงๆเพราะว่าที่บ้านมันจะมีแบบ
อืม
สิ่งที่แบบว่าทำให้เราแบบ
อืมกำลังยังกำลังยังไม่มากว่างั้นอืม
เพราะ ใช่ครับแม่ นิดนิดนึงก็ต้องจับโทรศัพท์โทรศัพท์
ก็เลย ใช้หลีก
ฮะ
หลีกตัวเองออกมาเพื่อมาสร้างกำลังเพราะว่าปลีกตัวเองออกมาหรือเอากายมาวิเวกก่อนเพื่อจะเห็นจิตวิเวกเนาะจริงๆอ่ะมันไม่เกี่ยวกับกายกายคุกคีด้วยคนได้แต่ที่มันทำกันไม่ได้ก็คือมันไม่มีกำลังเนี่ยแหละ
ครับ
มันก็เลยเอาตัวเองปลีกมาก่อนพอปลีกมาทำให้จิตวิเวกมันก็จะเห็นอาการของจิต ไม่เห็นอาการของจิตปุ๊บมันก็จะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนาะ รู้ว่าควรปฏิบัติยังไงอะไรยังไงก่อนอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกว่าที่พูดมาตั้งแต่แรกอ่ะคือ เส้นทางแต่ละคนไม่เหมือนกันแม่ครูต้องบอกเส้นทางแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะวิธีการเดินแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ธรรมของพระพุทธเจ้าอ่ะอันเดียวกัน มันไม่สามารถแยกออกจากกันได้ มันต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแม้สมถะและวิปัสสนาถ้าแยกเป็นสองก็ไม่ใช่พระสัทธรรม พระสัทธรรมต้องรวมเป็นหนึ่งในขณะปัจจุบันแต่เวลาเขาไปอธิบายอธิบายเพื่อ เหมือนทำ ของสิ่งหนึ่งที่มันไม่มีไปอธิบายด้วยความมีมันก็เข้าไม่ถึง มันก็เลยยิ่งวุ่นวาย